ตลาดรถยนต์ในประเทศไทย ปี สองพันยี่สิบห้า เต็มไปด้วยความหลากหลายทั้งรถยนต์หรูหราและรถไฟฟ้าที่ล้ำสมัย โดยมีตัวเลือกมากมายสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเร็ว ความหรูหราและนวัตกรรมรถยนต์ระดับพรีเมียมอย่าง BMW เจ็ดร้อยสี่สิบ ดี M Sport มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง สองร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้า และแรงบิด หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ความสมดุลระหว่างสมรรถนะและความหรูหราทำให้รถรุ่นนี้เป็นที่นิยมของผู้ที่ต้องการทั้งความแรงและภาพลักษณ์ที่น่าประทับใจขณะที่ Mercedes-Benz เอส สามร้อยห้าสิบ ดี Exclusive ที่ประกอบในประเทศไทยมอบประสบการณ์การขับขี่ที่สะดวกสบายและเทคโนโลยีทันสมัย เสริมภาพลักษณ์ของความหรูหราบนถนนไทย สำหรับผู้ที่มองหาความโอ่อ่าที่สุด Rolls-Royce Cullinan เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและวัสดุระดับพรีเมียม ราคาตั้งแต่ สิบสอง ล้านถึง สิบแปด ล้านบาท รถรุ่นนี้จึงยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ที่ต้องการความหรูหราอย่างแท้จริง ส่วน Porsche Panamera เป็นการผสมผสานระหว่างสมรรถนะของรถสปอร์ตกับความสะดวกสบายของรถหรู รุ่นอย่าง Panamera จี ที เอส และ E-Hybrid ตอบโจทย์ผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ที่สนุกสนานแต่ยังคงต้องการความหรูหรา ในตลาดรถไฟฟ้า BYD Sealion เจ็ด กำลังเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็วในประเทศไทย ด้วยส่วนแบ่งตลาด สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ทำให้ BYD แซงหน้า Isuzu และมีรถรุ่นของตนติดอันดับ สิบ อันดับแรกของไทยเป็นครั้งแรกการเข้ามาของแบรนด์จีนอย่าง Zeekr และ XPeng Motor ยังช่วยขยายตลาดรถไฟฟ้าในประเทศ โดย Zeekr วางแผนเปิดโชว์รูม สิบ แห่งในไทยภายในปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้าพรีเมียม ข้อมูลยอดขายรถยนต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ แสดงให้เห็นว่ารถยอดนิยมยังคงเป็น Toyota Hilux แม้ว่ายอดขายจะลดลง ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ยังคงครองตำแหน่งแชมป์ในตลาด ขณะที่ Toyota Yaris Ativ มียอดขายเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แสดงถึงความต้องการรถยนต์ขนาดเล็กที่ประหยัดและใช้งานได้สะดวกส่วน BYD Sealion เจ็ด สามารถติดอันดับที่ สาม แสดงให้เห็นถึงการยอมรับรถไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นในประเทศไทย ประเทศไทยยังมีการจัดงานแสดงรถยนต์ใหญ่ๆ เช่น Motor Expo ที่นำเสนอรถยนต์หลากหลายรุ่นให้ผู้เข้าชมได้สัมผัส ทั้งรถสปอร์ตหรูรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ และรถไฟฟ้าที่น่าสนใจการเข้าร่วมงานทำให้ผู้ที่สนใจได้เห็นนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆที่กำลังจะเข้าสู่ตลาดการเปลี่ยนผ่านไปสู่รถไฟฟ้ายังช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสร้างความตื่นเต้นในตลาดรถยนต์ไทย โดยรวมแล้วตลาดรถยนต์ไทยในปี สองพันยี่สิบห้า มีทั้งรถยนต์สมรรถนะสูงรถหรูและรถไฟฟ้าที่ทันสมัยการเลือกซื้อรถยนต์จึงขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละบุคคล ไม่ว่าจะเป็นความเร็วและแรงม้า ความหรูหราหรือความยั่งยืนรถยนต์แต่ละรุ่นล้วนสะท้อนภาพลักษณ์และรสนิยมของผู้ขับขี่ทำให้ผู้ที่สนใจรถยนต์ในไทยมีทางเลือกมากมาย ทั้งจากแบรนด์ต่างประเทศและแบรนด์ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้การพัฒนาตลาดรถไฟฟ้าและเทคโนโลยีใหม่ๆ ยังส่งผลต่อการออกแบบและฟังก์ชันการใช้งานของรถยนต์ ผู้ผลิตต่างแข่งขันกันทั้งในเรื่องสมรรถนะ ความปลอดภัยและความสะดวกสบายทำให้ผู้บริโภคไทยได้ประโยชน์จากการแข่งขันนี้อย่างเต็มที่ ทั้งในด้านคุณภาพรถราคาที่หลากหลาย และตัวเลือกที่ตรงกับความต้องการของแต่ละคน ประเทศไทยจึงกลายเป็นตลาดที่น่าสนใจทั้งสำหรับผู้ซื้อรถยนต์และผู้ผลิตรถยนต์ เนื่องจากผู้บริโภคชาวไทยมีความต้องการสูง และเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆการลงทุนในตลาดนี้ไม่เพียงแต่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า แต่ยังสร้างความเติบโตให้กับอุตสาหกรรมรถยนต์ไทยอย่างต่อเนื่อง ตลาดรถยนต์ในประเทศไทย ปี สองพันยี่สิบห้า เต็มไปด้วยความหลากหลายทั้งรถยนต์หรูหราและรถไฟฟ้าที่ล้ำสมัยโดยมีตัวเลือกมากมายสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเร็ว ความหรูหราและนวัตกรรมรถยนต์ระดับพรีเมียมอย่าง BMW เจ็ดร้อยสี่สิบ ดี M Sport มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง สองร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้า และแรงบิด หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ความสมดุลระหว่างสมรรถนะและความหรูหราทำให้รถรุ่นนี้เป็นที่นิยมของผู้ที่ต้องการทั้งความแรงและภาพลักษณ์ที่น่าประทับใจขณะที่ Mercedes-Benz เอส สามร้อยห้าสิบ ดี Exclusive ที่ประกอบในประเทศไทยมอบประสบการณ์การขับขี่ที่สะดวกสบายและเทคโนโลยีทันสมัย เสริมภาพลักษณ์ของความหรูหราบนถนนไทย สำหรับผู้ที่มองหาความโอ่อ่าที่สุด Rolls-Royce Cullinan เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและวัสดุระดับพรีเมียม ราคาตั้งแต่ สิบสอง ล้านถึง สิบแปด ล้านบาทรถรุ่นนี้จึงยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ที่ต้องการความหรูหราอย่างแท้จริง ส่วน Porsche Panamera เป็นการผสมผสาน